สวัสดีกันด้วยนะครับพวกผมภูมิหรือน้องภูมินั่นเองอยู่กับรายการ M.F.R Tv นะครับผมก็ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเน็ต 2G ให้มันกลายเป็นเน็ต 3G นั่นเองนะครับผมง่ายๆนิดเดียว ผมนะอย่างแรกครับผมอันนี้ผมใช้ในรุ่น Samsung นะผม Samsung นั่นเองวิธีการนะตอนนี้ผมก็เป็นแบบ 3G อยู่แล้วใช่ไหม ของผมก็จะเปลี่ยนให้มันเป็น 3G อีกทีหนึ่งเพราะว่า คนอื่นอาจจะเป็นตัว E หรือตัว G นะครับผมนะวิธีการทำให้กลายเป็นตัว H บวกหรือ 3G นี่มันง่ายนิดเดียวแค่กดไม่กี่ปุ่มนั่นเองนะผมจะไม่พูดมากทำเพลงนะครับ กดลงมาอย่างนี้ครับหรือเข้าตรงที่ตั้งค่าก็ได้แต่ผมแนะนำนะผมให้กดไปที่ตรงข้อมูลมือถือผมกดค้างไว้เลยครับผมนี่ฮะโอเค นะอีกทีหนึ่งครับผมนะฮะวงไว้อ้าวนี่ฮะตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยข้างบนนี้เลยเนี่ยข้างบนนี้ครับโอเคนะโอเคกดค้างมันก็จะขึ้นมาให้หน้านี้นะผมนะมันก็จะมีข้อมูลมือถือโรนิ่งข้อมูลชื่ออะไรอย่างนี้โหมดเครือข่ายแต่เราไม่สนใจพวกมันครับเราสนใจตรงผู้ใช้บริการเครือข่ายนะครับผมนะฮะกดเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็อ่านอะไรก็ได้ครับแต่ผมไม่อ่านครับกดตกลงเพราะผมใช้มาหลายรอบแล้วนะครับผม นะผมมันก็กำลังค้นหานะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ผมแนะนำนะครับอันนี้มันนานนะครับประมาณ30วิหรือประมาณ1นาทีได้นะเพราะว่ามันกำลังหาสัญญาณ 3G นะครับผมหรือสัญญาณเสาต่างๆนะครับตอนนี้ผมใช้ True Move H นะครับผม True Move H นั่นเอง น้ำลายเต็มหน้าจอ เช็ดแป๊บโอเคนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากผมก็ตอนนี้เราก็รอกันยาวๆผมนะคลิปนี้ก็ไม่ถึงประมาณ3นาทีหรอกประมาณ3นาที4นาทีง่ายนิดเดียวกดไม่กี่ปุ่มเองนะฮะกดมาแล้วกัน2ปุ่ม3ปุ่มแล้ว นะแป๊บเดียวเองครับตอนนี้เน็ตข้างบนนี่ครับตรงนี้ครับมันก็จะหายไปนะครับผมเห็นไหมฮะ 3G มันก็กำลังค้นหาอะไรอย่างเงี้ย นั่นเองตอนนี้ก็2นาทีแล้วก็ไม่ยอมมาสักทีนะผมมันนานมากนะครับผมเพราะว่ามันกำลังค้นหานั่นเองแต่ก็ยังดีนะผมนะฮะมาแล้วนั่นเอง นี่ไงครับผมนะมันก็จะมีของคนอื่นนะผมมี True 3G มี True มี TOT 3G มี AIS 3G นะครับผมมีเยอะเลยมากมาย เดี๋ยวผมใช้ True ไงผมก็กดไปที่ True 3G ผมใครใช้ AIS 3G ก็กด AIS 3G ใครใช้ TOT 3G ก็ใช้ TOT 3G จะ อะไรมากมายโอเคกดไปเลยนะกดตรงนี้ครับผม นะก็กดตกลงครับผมนะแค่5ทีก็ได้เลย นะครับผมนะนี่ก็กำลังรอผมมันกำลังลงทะเบียนให้เรานั้นครับนะเราไม่ต้องเสียเวลากดแค่5ทีได้เลยนะครับผม นะแล้วก็รอให้มาลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะครับ โอเค แต่อันนี้มันก็จะมีคำเตือนนะผมถ้ามันเป็น 3G ถ้ามันเป็น 2G ใช่ไหมครับ เป็นตัว E หรืออะไรเงี้ย มันจะกินเงินเราไปสัก หลายบาทนะครับผมนะ แต่ผมก็แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าเผื่อบางคนที่เปิดเน็ตมาแล้วมันขึ้นตัว E และเล่นเน็ตไม่ได้ดู YouTube ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะผมก็ เอาไปใช้กันได้นะครับ กดแชร์ได้ครับหรือให้ความรู้เพื่อนๆได้เลยนะครับผม นะครับผมก็การสอนครั้งนี้การรีวิวครั้งนี้หรือการ อะไรครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะฮะก็แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบาย กิ้วกิ้ว